นี่เป็นรายการล่าท้าขี่ครับตอนนี้ครับผมก็จะไปดูที่เกิดเหตุกันครับราการล่าี่ใช่ไหมวันนี้รายการล่าท้าขีโดยนายคุณนนทรัศมีกำแพงแตว่าอเครับเตุการที่อกห้าชั้นสองห้องน้ำเข้าร่วมเข้าร่วมการล่าครับ้เนื่ยสี่คนครับรายการคนอวดที่ตามนะครับดูครับ มึงดูเองก็ได้มึงดูเองนครับดูักกี่เดือนิ้นดูะไับผมมึงดิ้นอะมึงดิ้นกว่าเล่นเปียอครับพี่คณะฮานะครับเจ้าเอ่อพิธีกรนะครับได้ครับรถที่หนึ่งที่ขอแนะนำก่อนนะครับว่าผู้ที่มาทำรายการนี้เฮ้ยไมลกเล้ยไม่เล่นไหนถ้าเป็นเด็กเด็กหรือต้องมีขาที่้องมึง เจะเป็นสองรอบดูเป็นยังมีอะไรตอนเรอ่านอะกไม่มีอะไรอ่มีเลือดครัาคนพบหนึ่งรยนี่คือเลือดเน่าเกี่ยวเพรปิดกูก็จะก้าเปิดได้ไงวะแต่ให้แว่าดีมากนี่ที่เปิดอบเข้าัยรุนชีวิตนี่นี่นีหโอ้

เข้าไปกี่เดียวคิดเลขที่เดื่อดเลยแล้วไม่เลี่ยนแม่ไม่เปลือนเปลือนหนาลอนอ้างหน้าะวะในบ้านไม่ขออสูรจิ้นหน่อยผู้กักขางเท่าอีกคนครับ นั่นก็ยายามต้องหาคบผมรับครับต้องค้องหาวานี่หมหมนแทนจอเรื่อยครับผมอาหน้าตาพาไม่ดีอยู่แล้วยังถายนีก็ัเยอะเลยเขาฆคนนคน่ยที่ค่วยที่ไร้การป่วยที่เฮ้ยคุณรามาธิรองเราครับมาธิหูค่วยที่ทําไเอาไปตอเอาไปอกป่วครี่